เธอจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนเธอจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ ที่แล้วแล้วมา ที่ฉันเคยเอาแต่ใจที่สุดเลยจะยังไง เป็นไม่ยอมสักอย่างฉันและเธอก็เลยต้องห่างเหินฉันเหงาเวลาที่ขาดเธอเหมือนอะไรมันขาดไปฉันก็กลัวจะขาดใจงั้นฉันเลยจะยอมและก็ขอยืนยัน ต่อไปจะไม่คิดเกเร เธอจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนเธอจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ ฉันซึ้งเลย เมื่อครั้งที่ทำให้เธอต้องผิดใจ เดินคนเดียว มันไม่ดีเท่าไหร่คิดจะทำอะไรก็ติดกันฉันเหงาเวลาที่ขาดเธอเหมือนอะไรมันขาดไปฉันก็กลัวจะขาดใจงั้นฉันเลยจะยอมและก็ขอยืนยัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป เธอจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนเธอจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉันนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไปไม่มีวันจะขัดใจขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป เธอจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนเธอจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่แค่ใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ และในนามของโปรตอนนะคะต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมในงานเปิดตัวโปรตอนเพเว่ในวันนี้ทาง